โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV และมี ไอ ดี ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
ร้านตุ่นมากับพอยต์ร้านเติมเกมราคามิตรภาพทีเด็ดคือเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดไม่มี refund เติมเข้าได้ชัวร์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆที่สนใจทักที่ Facebook ตุ่นมากับพอยต์เติมเกมราคามิตรภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติมเกม ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูถึงขั้นตอนการสั่งซื้อกับร้านนะครับผมว่าทำยังไงไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้ามาที่เพจร้านตุ่นเนาะจากนั้นกดไปที่แชทนะครับผมแล้วก็ทำการเลือกเติมเกม ROV ที่จะเติมนะครับจากนั้นทางร้านจะส่ง rate ราคามาให้เราเนาะเราก็เลือกเติม rate ที่เราจะเติมพร้อมส่ง Open ไอ ดี ให้กับทางร้านนะครับทางร้านจะส่งเลขบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับแล้วก็โอนเงินแล้วก็ส่งสลิปเป็นหลักฐานให้กับทางร้านทราบแล้วก็รอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้นะครับผมวันที่ สิบหก ตุลาคมทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นวงแหวนเวท Epic นั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ครั้งละสามคูปองเท่านั้นนะครับผมก็กิจกรรมนี้นะครับผมก็มีกิจสกินอะไรบ้างเราพาไปดูก่อนเลยนี่นะครับผมในกิจกรรมนี้นะครับผมถ้าตามรูปเนาะมันก็จะมี skin ของวีล่าไอรินาตายานาคอสอลิสนะครับผมคิกซี่มีนาทาร่าแล้วก็เป็น skin ของอ่าหยานนะครับผมอ่ะนี่นะครับกิจกรรมนี้นะครับผมมันก็จะเป็นตาเชิญ skin ระดับ Epic นะครับผมก็คือตาเชิญนี้นะครับก็คือเปิดเพื่อลุ้นรับหนึ่ง skin ถาวรนะครับผมก็คือเลือกรับไปเลยหนึ่ง skin เนาะแล้วก็มีโอกาสได้รับพู่กันด้วยนะครับผมตั้งแต่หนึ่งชิ้นจนถึงห้าสิบชิ้นเลยนะครับสำหรับพู่กันนะครับผมเราก็เอาไปแลก skin ได้กดคำว่าแลกเปลี่ยนนั่นเองนี่นะครับก็คือเอาไปแลกเป็นตาเชิญ skin Epic นะครับผมใช้ทั้งหมดสิบเก้าชิ้นนะครับผมอ่าอ่าสำหรับกิจกรรมนี้ในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับผมจะใช้คัมภีร์ Epic นะครับผมหนึ่งชิ้นอยู่ที่สามคูปองสุ่มห้าครั้งใช้ห้าชิ้นนะครับผมก็คือสิบห้าคูปองนั่นเองกิจกรรมวงแหวนเวทมาทั้งทีมันก็จะมีคัมภีร์ลดราคาด้วยนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมกันนะครับผมพามาดู rate ก่อนเลยละกันนะครับผมนี่นะครับวงแหวนเวท Epic ตั้งแต่วันที่สิบหกตุลาถึงวันที่ยี่สิบสองตุลานะครับในการเล่นครั้งละสามคูปองโอกาสได้รับตาเชิญ Epic อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอกาสได้รับตาเชิญนี่คือค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับผมส่วนพู่กันอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีโมจิเอฟเฟกต์แล้วก็ชิ้นส่วน rune อยู่ที่ หกสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสที่เราจะได้พู่กันค่อนข้างต่ำอยู่นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเนาะมาเรามาซื้อคัมภีร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคานะครับผมเหลือเจ็ดคูปองเท่านั้นนะครับมาเปิดไปเลยได้มาห้าชิ้นนะครับผมจากนั้นเราก็จะมาทำการสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยเนาะครั้งที่หนึ่งผมจะสุ่มทีเดียวแบบห้าครั้งเลยนะครับห้าชิ้นมาดูกันว่าเราจะได้พู่กันกี่ชิ้นนะครับจัดไปเลยมามาลุ้นกันนะครับห้าครั้ง ได้ไหม โอ้โห พู่กันไม่ออกสักชิ้นเลยนะครับผม โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ออกเลย คือโคตรเกลือนะครับผม ได้แต่แบบเกลือมากๆเลย มา สุ่มต่อนะครับผม ห้าครั้งครั้งที่สองนะครับ จัดไปเลย จะได้ไหม รอบนี้ พู่กันจะมาไหมครับ อ่า น่าจะได้มาหนึ่งชิ้นนะครับผม อ่า ได้มาสองเลยนะครับผม โอเค สุ่มต่อนะครับผม ห้าครั้งครั้งที่สามนะครับ จัดไป เอ้ย ได้นะครับผม ได้มาสามเลยนะครับผม โอ้โห ถือว่าไม่เลวเลยนะครับผม สุ่มไปละ ห้าครั้งครั้งที่สามแล้วนะครับผม ได้มาอีกสามชิ้น ต่อไปห้าครั้งครั้งที่สี่นะครับ มา ขออีกเถอะ ครั้งที่สี่แล้ว ขึ้นจำกัดแล้ว แสดงว่าพู่กันออก นี่ออกอย่างละสองก็เป็นสี่นะครับผม ตอนนี้ผมสุ่มไปทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งเนาะ ก็คือห้าครั้งสี่รอบนะครับผม ได้มาทั้งหมดเก้าพู่กันนั่นเองนะครับผมห้าครั้งครั้งที่ห้านะครับผม ครั้งสุดท้ายแล้วที่ผมจะสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกัน มาดูกัน เฮ้ย น่าจะได้เยอะอยู่นะ อ่า อันนี้ได้ออกหกเลยนะครับผม ก็ได้ทั้งหมดสิบห้าเนาะ ตอนนี้หรือผมจะสุ่มต่อจนแลกได้เลยดีกว่าเนาะ โอเค สุ่มต่อเลยแล้วกันนะครับผม ห้าครั้งครั้งที่หกนะครับ มา ขออีกสี่ชิ้นเท่านั้นพู่กัน เราจะเอาไปแลก skin epic กันนะครับผม โห ขึ้นมาแค่อันเดียว ไม่ได้นะ ได้มาแค่อันเดียวนะครับผม ตอนนี้สิบหกชิ้นเนาะ มาสุ่มต่อนะครับผม ห้าครั้งครั้งที่เจ็ดนะครับผม เจ็ดครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆ พู่กันจะออกอีกไหม เฮ้ย ขึ้นมาแบบนี้ ออกนะครับผม อ่า ครบสิบเก้าพอดีนะครับผม เอาเป็นว่าสรุปเลยเนาะ คลิปนี้ก็คือสุ่มไปทั้งหมดแบบห้าครั้งทั้งหมดเจ็ดรอบนะครับผม ก็คือได้มาทั้งหมดสิบเก้าพู่กันนั่นเอง ก็คือเก็บสะสมครบพอดีนะครับ เราสามารถแลกได้เลยนะครับ จัดไปเลย แลกเลยนะครับผม นี่ จากนั้นเราก็ทำการเปิดเลยนะครับ เพื่อลุ้นรับหนึ่ง skin นะครับผม จะเอา skin อะไรดีนะ นี่นะครับผม skin หยานละกันเนาะ ใช่ไหม ใช่ skin หยานไหม อ่า skin หยานนะครับผม ได้มาแล้ว โอเคเลยนะครับผม ได้เป็น skin ระดับ epic นะครับ ได้มาละ ถือว่าโอเคเลย ก็ประมาณนี้เนาะ มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับวงแหวนเวท epic นะครับผม สุ่มไปห้าครั้งเจ็ดรอบนะครับผม ก็ตีเป็นคูปองก็ ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าคูปองเท่านั้นนะครับผม ก็คือได้ไปเลยนะครับ skin epic หนึ่ง skin นะครับผม โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันนะครับผม ก็ก่อนจากกันไปนะครับผม ผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์นะครับผม บริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับผม ผมใช้บริการร้านนี้เป็นประจำเลยนะครับ เพื่อนๆแนะนำนะครับผม ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับยงผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ